สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจกโค้ดอั่งเปานะคะ ซึ่งโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้ได้มาจากแอปนี้นะคะ Tapcoin Tapcoin เป็นแอปที่เล่นเกมนะ เล่นเกมแล้วก็สะสมคะแนนแล้วก็ถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ ใครยังไม่มี Tapcoin สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป ส่วนใครที่คอมเมนต์มาบอกว่าไม่ได้แจกอั่งเปาเหรอ ก็ดูคลิปนิดนึงนะคะ ดูคลิปให้จบจะได้เข้าใจแล้วก็จะได้รู้ว่าแจกหรือไม่แจกเราจะได้ไม่ต้องถามเนาะ ส่วนโค้ดอั่งเปา เอ่อ โค้ดอั่งเปาของ Tapcoin นะคะ จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อย ซอง จะได้รับเงินอยู่ที่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อยู่ที่ระบบสุ่มให้ นุ่นไม่ได้เป็นคนสร้างซองเองนะ แอดมินเขาสร้าง แล้วเขาก็ส่งมาให้ ส่วนยอดเงินถามหลายรอบถามหลายครั้งแล้วว่ามีใครรับโค้ดอั่งเปาและได้เงินมากกว่า สอง บาทไหม ก็ไม่มีใครตอบมา ที่เห็นมากที่สุดก็จะเป็น หนึ่ง บาท แล้วก็เอ่อบอกว่าได้สูงสุดก็คือ สอง บาทใช่ไหม แต่ว่าเท่าที่สอบถามแอดมินอ่ะ เขาก็ยังยืนยันนะว่า หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้รับแน่ๆ หนึ่งร้อย คน ก็มันพูดยากเนาะ เขาเป็นคนสร้างเราเป็นคนแจกก็อยู่ที่เขาบอกละกัน ถ้าเขาบอกว่ามีก็ ก็มีตามที่เขาพูดละกันเนาะ ส่วนการหาคะแนนนี่ตามนี้ การหาคะแนนของ Tapcoin หาได้จากการเล่นเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอปเกมพวกนี้มาเล่น นี่ มันก็จะมีทั้งเกมที่เล่นง่ายๆ แล้วก็เกมที่แบบหนักๆ ก็อยู่ตามนี้ อ่ะ ลองเล่นดูได้นะคะ สำหรับคนที่ชอบ หรือการเล่นมินิเกม ในการเล่นมินิเกมจะเป็นการเล่นเกมที่ไม่ต้องไปทำการดาวน์โหลดแอป เพราะว่ามินิเกมสามารถเล่นได้ในตัวแอปเลย อ่ะ เดี๋ยวลองดูสักอันหนึ่ง เนี่ยค่ะ พอเราเล่นมินิเกมอ่ะ คะแนนของเราอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ตามนี้ คือถามว่าคะแนนอ่ะมันได้ดีไหม ไม่แนะนำเพื่อนได้ไหม คือแอปนี้นะคะ แอป Tapcoin เนี่ย ไม่แนะนำเพื่อนก็ถอนได้ เพียงแต่ว่าถ้าเราเล่นแบบไม่แนะนำเพื่อน เราอาจจะต้องขยันมากกว่าคนที่เป็นสายแนะนำนิดนึง ขยันเล่นเกมนิดนึง ขยันทำภารกิจประจำวันนิดนึง เราก็สามารถกดถอนได้ อันนี้เกม อันนี้เกมเนี่ย ก็เป็นเกมง่ายๆนะ นุ่นมองว่ามินิเกมอ่ะมันจะเป็นเกมง่ายๆ เกม เอ่อ สนุกสนุก เกมไม่เครียดอ่ะ เออ สำหรับมินิเกมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดตรงนี้แป๊บหนึ่ง อ่านี่ ก็จะเป็นเกมยิงบับเบิ้ล เนี่ยค่ะ อุ๊ยอะ นี่ คือ ถามว่ามัน มัน มัน มันสนุกไหม คือถ้าคนที่เล่นเกมประมาณแบบนี้อยู่แล้วนะ เขาก็จะมองว่า เฮ้ย ฉันก็เล่นได้นะ มันไม่ได้เสียหายอะไร แต่ถ้าบางคนที่ไม่ชอบเล่นเกมประมาณแบบนี้ก็จะรู้สึกว่า มันเป็นเกม มันเป็นเกม <laughs> จะว่าเกม จะว่าเกมสิ้นคิดก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าหลายคนชอบ อย่างส่วนตัวนุชก็ชอบเล่นเกมประมาณแบบนี้นะ นี่นี่ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกัน อ่ะ ตายจ้ะ นี่นี่นี่ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับการเล่นเกม คะแนนของเราเขาก็จะขึ้นอย่างนี้ ในบางครั้งมันจะต้องมีให้เรากดดู กดเปิดหีบด้วย ก็ดูนิดนึงละกัน อ่า นี่ขออนุญาตปิดละกัน อ่ะ ประมาณนี้นะ สำหรับการเล่นมินิเกม เห็นไหมคะ คะแนนของเราก็ขึ้นแล้ว นี่ตามนี้ เกมอื่นมีเยอะอยู่ ลองเล่นดูได้ ส่วนกิจกรรม ในกิจกรรมตรงนี้จะเป็นกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกอิน หรือการเล่นมินิเกม เนี่ยค่ะ เมื่อกี้เราเล่นเราได้สอง มันจะต้องทับห้า แล้วก็ดูโฆษณา ดูวิดีโอ หมุนวงล้อแนะนำเพื่อน เชิญเพื่อน แล้วก็โบนัส วี ไอ พี ซึ่งโบนัส วี ไอ พี ตรงนี้จะเป็นโบนัสเกี่ยวกับสายแนะนำนะ ใครที่เป็นสายแนะนำเราก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ เอ่อ ถ้าเพื่อนถึงยอดที่เขากำหนดเราก็ได้รับค่าคอมเพิ่มเติม แต่ว่า นุชมองว่าเดี๋ยวนี้มันยาก เพราะว่า Tapcoin อ่ะเขามีมานานแล้ว แล้วก็หลายคนก็มีแอปนี้อยู่แล้ว น้อยนะคะที่จะยังไม่มีแอปนี้ ที่ยังไม่มีเลยคือคนที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ เพิ่งที่จะเข้ามาดูคลิปใหม่ๆ อันนี้เขาอาจจะยังไม่มีก็ ถ้าเผอิญนะ ถ้าเผอิญได้ดูคลิปนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ อ่า ประมาณนี้ ส่วนการใส่โค้ดอั่งเปาของ Tapcoin ให้เรากลับมาในหน้าแรก เสร็จแล้วให้เรามาตรงนี้ที่เขาเขียนว่าโค้ดอั่งเปา นี่ ส่วนเมนูอื่นๆเราก็สามารถหาคะแนนได้นะคะ กดเข้าไปดูเองนะ โค้ดอั่งเปาอย่างที่บอกค่ะว่าจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อย ซองจะได้รับเงินอยู่ที่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้คือประวัติที่แรก จำนี้ โค้ดอั่งเปาจะเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะ สามารถพิมพ์ตามได้เลย M O G O T A C O M O G O T A C O เสร็จแล้วกดแลกรับ อ่า หลังจากนั้นก็ไปกดถอนเงิน ในการถอนเงินไม่ว่าจะเป็นการถอนเงินจากโค้ดอั่งเปาหรือว่าการถอนเงินที่เราแลกปกติอะค่ะ มันรอไม่นานสำหรับ TapCoin แล้วก็ GoDaily รอไม่นาน แต่ถ้าใครที่กดถอนเงินหรือกดโค้ดอั่งเปาไปแล้วมันขึ้นแบบเนี้ย มันขึ้นแบบนานมาก แบบหนึ่งนาทีก็ยังไม่ไป สองนาทีก็ยังไม่ไป ให้เรากดปิดก่อน อ่ะ กดยกเลิกตรงนี้ เสร็จแล้ว รอสักพักหนึ่งหรือไม่ให้เรากดกลับ หลังจากนั้นให้เรามาดูประวัติตรงนี้ ประวัติที่แลกรับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างสุด เนี่ย มันจะขึ้นว่าถอนเงินตอนนี้ สีแดงๆ แล้วก็กดถอนเงินใหม่ คือในบางครั้งมันเป็นที่ระบบ เอ่อ error หรืออาจจะอยู่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราก็ได้ นี่เห็นไหม มันก็ขึ้นได้แล้วปกติ หลังจากนี้ก็รอเงินเข้านะคะ เดี๋ยวดูสถานะใหม่ สถานะคือกำลังตรวจสอบ อ่า ประมาณนี้สำหรับการใส่โค้ดอั่งเปาของ TapCoin ใครที่มาเกินหนึ่งร้อยคนแรกนะ จะได้รับคะแนนแทนอยู่ที่ สามร้อย ส่วนการถอนเงินของ TapCoin ถ้าเป็นยอดถอนปกติ อันนี้ขออีกรอบหนึ่ง ใครที่ยอดถอนขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่เม้นมาบอกกันนิดนึง เพราะว่าของโน้ตยอดถอนขั้นต่ำมันจะอยู่ที่สองร้อยเนี่ยค่ะ สองร้อย แล้วก็สูงสุดในการถอนของ TapCoin จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ก็ไม่แน่ใจว่าของคนอื่นมันยอดน้อยๆอยู่ที่เท่าไหร่นะ ยังไงก็บอกกันนิดนึงละกันนะคะ จะได้ จะได้รู้ว่าเออถ้า ถ้าเพิ่งดาวน์โหลดใหม่อ่ะมันจะต้องเป็นเท่าไหร่นะ ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการแจกโค้ดอั่งเปาของ TapCoin ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงละกันนะคะ ส่วนยอดเงินระหว่างตัดต่อถ้ามียอดเข้าเดี๋ยวจะแปะไว้ข้างๆแล้วกันนะคะสำหรับคนที่ยังสงสัยว่ามันได้จริงไหม แต่ถ้าคนที่ใส่โค้ดอั่งเปาบ่อยๆแล้วก็ ก็ ก็มั่นใจได้ว่าเข้าใจจริง เออ ไม่ต้องรอละ อ่ะ ตอนนี้มียอดเข้ามาแล้วนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท นี่ อันนี้คือยอดที่ได้จากการใส่โค้ดอั่งเปาเมื่อกี้ ใครที่ยังไม่มีสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะสำหรับการแจกโค้ดอั่งเปาของ TapCoin ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ